ว่าทรงพระครรภ์ลูก คำถามต่อไปที่ว่าหก
โหราจารย์ทำนายสุบินนิมิตของพระมเหสีว่าอย่างไร
โหราจารย์นะครับลูก ทำนายสุบินนิมิต ของพระมเหสีว่าอย่างไรลูก
จะได้ประสบเคราะห์กรรม จะมีโรคภัยมาเบียดเบียน จะมีพระธิดามาประสูติ จะมีพระโอรสมาประสูติ
อ้าวปหกลูกปหกปหก ปรึกษากันก่อนครับลูก ค่อยๆตอบนะครับ ตอบแบบมั่นใจเลยครับลูก จะมีพระธิดามาประสูตินี้ก็คือ พระพุทธเจ้าไหมลูกพระพุทธเจ้า คำตอบที่ถูกต้องก็คือ
จะมีพระโอรสมาประสูติ
จำไว้นะลูกนะ เป็นคำตอบที่
ถูกต้องค่ะ
เอาละ
พระมเหสีตั้งใจจะไปประสูติพระโอรสที่เมืองใด
เอาละ พระมเหสี ตั้งใจจะไปประสูติพระโอรสที่เมืองใดหลังจากท้องแล้วลูกท้อง ใกล้คลอดแล้วท้องกี่เดือนแล้วครับลูก เก้าเดือน นะครับ เอาละครับทีนี้จะถามแล้วนะครับพระมเหสีตั้งใจจะไปประสูติพระโอรสที่เมืองใด
เมืองเทวทหะ เมืองสาวัตถี เมืองพาราณสี เมืองราชคฤห์
เอาละครับ ป คุณครูผู้สั่งสอน ที่เราเขียนตัวหนังสืออักษรกอไก่ถึงฮอนกได้ อ่านออกเขียนได้ ก็เพราะใครลูก หากไม่ใช่ว่าผู้ที่ได้ชื่อว่าครู ขนาดพระอาจารย์เองลูก ทุกวันนี้ พระอาจารย์ยังคงนึก ระลึกถึงบุญคุณของครูอยู่เสมอลูก ตั้งแต่คุณครูคนแรกที่จับมือพระอาจารย์เขียนตัวหนังสือ ซึ่งเคยสอนพระอาจารย์ ตั้งแต่อยู่ป หนึ่ง ครูคนนี้ ปัจจุบันก็ยังสอนก้มกราบขอเทพทาธุ ครู ที่สอนให้พระอาจารย์อ่านออกเขียนได้ กลับต้องกราบเทศเท้าพระอาจารย์ลูก แทนที่พระอาจารย์ เตพระอาจารย์ วันนี้ พวกเธอมีโอกาสแล้วลูก โอกาสอย่างนี้ หาได้ง่ายๆนะลูก พวกเธอตั้งใจฟังให้ดีนะลูกนะ ครูขณะนี้ ท่านกำลังมีความสุขหรือความทุกข์ ท่านยอมเหน็ดเหนื่อยเพื่องานนี้ลูก หลายคนอาจคิดว่าอาจารย์ จะเหนื่อย แต่คนที่เหนื่อยกว่าพระอาจารย์อีกลูกก็คือคุณครู ครูอาจารย์ที่นั่งอยู่ข้างหน้าพวกเธอนี้นะลูก พระอาจารย์เหนื่อยแค่หนึ่งวัน แต่ท่านเหนื่อยมาเป็นแรมปีลูก มองหน้าท่านสิลูก ตอนนี้ ท่านมีความสุขหรือความทุกข์ ที่เห็นลูกศิษย์ของท่านตั้งใจฟัง ท่านไม่ใช่พ่อ ไม่ใช่แม่ของเราลูก ไม่ใช่ญาติพี่น้อง แต่ท่านก็เป็นห่วงเป็นใยเราตลอดมาลูก ให้เธอได้ดีมีความเจริญในชีวิต แม้วันนั้น จะไม่มีครูก็ตามลูก เอาละครับลูก วันนี้ เรามีโอกาสแล้วลูกเรามีโอกาสที่จะให้นักเรียน ทุกคนครับลูก กราบคุณครูนะครับลูก ไหนนักเรียนทดลองประนมมือขึ้นลูก ประนมมือขึ้นนะมองหน้าครูเอาไว้นะลูกนะ ตั้งใจลูกและ มองดูแววตาตั้งใจลูก คงจะเพียงพอโดยไม่ต้องเงยนะกราบจนกว่าจะมีคำสั่งบอกให้เงยนะครับลูกอ่ะกราบลงครับลูกกราบให้หมดลูก กราบให้หมดนะลูกนะ กราบ กราบ